เยอะเลยเปล่า ทาสีไป นี่ไงของเล็กทาสีนี่ไง
รถลูกเท่จัง
ทาสีน้ำเงินชอบป่ะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
รอก่อนไป เฮ้ย โอ้ เหมือนกันเลย ไอ้ชนด้วยทำไงก่อนทำไงก่อน ชอบปะ ไปเลยโอ้ไปนู่นเลย
เขายังถอยหลังไม่เป็นเราต้องสอนเขาหน่อย
นะถ้าเกิดหนูอันนี้เดินหน้าลูกถ้ากดถอยหลังเรากดลงอ่ะไปไปโอ้โห โอ้โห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  ยกล้อยกล้อดิ
ยกไม่ได้เขาร้อนเท้าเขา
ไปเหยียบ ของเซเว่นมาแล้ว มานี่มานี่มาจอดรถนี่ก่อนมีของ
ตรงโต๊ะนู้นเลยพี่
ชอบเปล่า อ้ายชอบ
อ๋อชนแล้ว
มันส่งน้อยกว่านี้
มามาเห็นแล้วเอาขี่มา
ขี่มาให้ยายด้วย
ขี่ขี่ขี่โชว์ยาย
รอ
อ่ารู้แล้วเดี๋ยวหนุ่มมาส่งอ่ะ
ขี่มาให้ยายดูดิขี่มาให้ยายดูดิ
ขี่โชว์ยายดิ
แล้วคี
เอาก็ขี่ไปที่โลกกัน
เอาดอกเยอะ
อ๋อเดินหน้าไปแล้วเธอกดอีก อ่าเอาเลย
อันนี้อันนี้ตังใครเนี่ย
เก็บได้เลย
เออ เอาเอา
อุ้ย
มันจะยกหน้า
อย่ายกสิลูก
มัน
ก็แกแหละสอนให้มันยกอะ
โอ้ย ยกหน้า
เดี๋ยวไปทิ้งแถวเลยใช่ไหม
<laughs> กดถอยหลังลูกเปิดเพลงด้วยมาเปิดเพลงเต้นตรงนี้
กดกดถอยหลังดิลูก
จะได้ไปเอาไหมเนี่ยยังไม่ถูกสามตัวตรงเลยกำลังเลงอยู่เนี่ย
โอ้โห
แล้วแล้วเอารถที่มันมีเพลง
มีมันยังไม่เป็น
อุ้ยมองหน้าสิลูก
มันเพิ่ง
ถอยหลังกดถอยหลัง อ่ะกดไปถอยหลัง
กดเราไม่ต้องใช้เท้าไม่ต้องเหยียบเหยียบคันเร่ง
เหยียบเหยียบคันเร่งนี่ลูกเหยียบคันเร่งมันก็ถอยแล้วเนี่ยเหยียบ
เหยียบคันเร่งสิ
กดอีกอ่ะเหยียบ
เขาไม่รู้
เฮ้ ย
เกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังเอา
เหยียบคันเร่ง
เอาเกียร์ถอยหลังเอา
อ่ะเหยียบเออ
นายเห็นไหมถอยหลังแล้วนะ อ้าวจับหลังด้วย ขี่รถไม่จับหน้า
เอาโอ้โห โอ้โหกินแล้วไม่จับหน้าด้วย
โอ้ย
โอ้ย
กดเดินหน้าเร็ว
กดเดินหน้าดิ
อุ้ยเจ็บ เจ็บดากเจ็บดาก
กด กดเดินหน้าสิลูก
กดเดินหน้ากดเดินหน้า
กดเดินหน้าดิเลส กดเดินหน้าลูก
สอนมันก่อนสอนมันก่อน
กดก่อนกดเดินหน้าปึ๊บกดเดินหน้า
อ้าวไป
อ่ะไปอีกทีนึงกดอีกทีนึงยังไม่กดยังไม่ลงเลยกดอีกทีนึงนะกดอีกทีนึง กดกดไม่ลง เออกดนี้ปึ๊บอ่ะไป
โอ้โหวันนี้ก็ยังชั่วหน่อยซื้อมาให้ลูกวันนี้เห็นดีด้วย
โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหยืนขี่โอ้โห
ถอยหลัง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 มาถอยหลังมา
กดถอยหลังแล้วยืนขี่
ถอยหลังมาก่อนสิลูก
จับแฮนด์ไว้อ่ะ
อ่ะยืน ยืนโชว์อ่ะเดินหน้า
เอาเจ็บดักเจ็บดักโอ๊ยเจ็บดักเจ็บดัก
พอ กดเดินหน้ากดเดินหน้าก่อนกดเดินหน้าดิกดเดินหน้าสิลูก
เน็กไปสอนลูกให้มันเป็นก่อน
ไม่เขาไปเล่นเป็นแล้ว
กดเดินหน้า
มันอะชอบเบิร์นเยอะรถแม่มันดูพ่อมันมาเยอะ
ยืนยืนยืนขับดิยืนขับดิยืนดิ ยืนเดินเหรอ
รอยเอฟออกแล้ว
พี่บอสผู้หญิงเอ้ย